เจ๊ลองเอาสักอันที่มันสุกๆแบบสุดๆเลยได้ป่ะ
Why อร่อยอร่อย smell ทุกคน
เข้าไมโครเวฟ
จะปูไปอบมาให้นะคะ
เดี๋ยวแบ่งไว้เออร้อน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 เดี๋ยวรอหายร้อนก่อน
เลยกลิ่นหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสักสองสามชิ้นเป็นแบบ
지금 에어프라이기 now now now.
ไหนเป็นไงคะ
ร้อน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 
อุ้ยแล้วควันขึ้นแบบ
ควันขึ้นหอมฉุยเลย
เป็นไง
ปลาหวานอ่ะ
จริงเหรอ
คือคือลองลองกัดดู
เขาเขาทำมาจากสันในไก่จริง
ปลาหวานอ่ะ
ไม่มันมันไม่ขนาดปลาหวานขนาดนั้นแต่คือมันเหมือนยังไม่ได้ปรุงรสมากแค่นั้น เพราะว่าหนึ่งหมาแมวเนี่ยมันไม่ได้อาหารจะปรุงรสอะไรเยอะ
ๆก็ไม่ได้แย่นะ
แย่
ทุกคน wet tissue very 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 น่ารักน่ารัก
ใครกินแล้วเข้าใจช่วยไปปรุงรสที่อร่อยมาให้หน่อย วิทำอาหารเป็นไหมเนี่ย
And สดชื่น and ชุ่มชื่นทุกคนสวยนะคะน่ารัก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 
ลองปรุงอ่ะลองชิมก่อน ให้ แล้วก็มันเหมือน
กลิ่นหอมมาก
มันอร่อยแล้วมันไม่ต้องปรุงแล้ว
อันนี้อร่อย
มันคือไก่แดดเดียวอ่ะเหมือนปลาหมึกปลาหมึกแห้งอะไรสักอย่าง
ถ้า
หวานแห้ง
ถ้าคนไม่ได้แบบว่าอะไรนะ ไม่ได้ชอบกินผงชูรสอะไรจัดอะอันเนี้ยได้เพราะมันมันไม่ได้ปรุงรสมาเพื่อให้คนกิน
แต่ชอบกินรสจัดๆไง
อืม
อาหารคลีนเลยปะ
มันก็คือไก่แผ่นอะ
นี่เรามาถึงจุดที่ครอบครัวมานั่งแดกอาหารหมาแล้ว
제가 고양이랑 분리해놨을 거예요.
ตอนเด็กเราก็ท
เขาบอกว่ายำสามกรอบ
ำเออเลยเลยเอ้ย
เฮ้ยไม่เหมือนเหมือนยำสามกรอบ
ตอนนี้ให้ทุกคนช่วยกันคิดเมนูแทนแล้วเหรอ
เหมือนยำสามกรอบ
อ่ะเดี๋ยวให้การมินดูจะขายอะไร
อ่ะ อันนี้ อันนี้นะคะขายดีมากน้องน้องแน็กตอนนี้ขึ้นฮอตแล้ว
ใช่เพราะว่าห่อมันใหญ่นะ
จริงๆอะผมบอกให้เลย อันนี้ไม่ได้น่าตื่นเต้นเพราะเกรดมันดีกว่าอาหารคนอีก
ทิชชูทิชชูเปียกสำหรับทำความสะอาดสุนัขและแมวทุกคนอันนี้이거 물티슈 세트가 있어요?
ถ้าเรามานั่งแดกอันนี้กันเนี่ยครอบครัวที่แปลก
다들 지금 그 육포를 먹고 있어요.
ถ้าเปิดนี่มาแล้วแย่งกันตักคนละคำอันเนี้ยแปลก
ให้แน็กเลยอ่ะ ไม่แย่ง
อันเนี้ยแปลก แต่ถ้าไออันเนี้ยมันก็คืออาหารคน
อ่ะแล้วบอกเขาไปว่าเคยลองไหม
เคยไม่อร่อย
กลิ่นมันแบบ
ใครบอกอร่อยผมบอกไม่อร่อยอาหารเปียกหมาแมวใครไปกินเหรอ
เขาทำมาให้หมาแมวรับประทานอะนะคะ
ไม่อร่อย
อ่ะน้องแน็กอันนี้ดีกว่า อันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้ถูกมาก
เออ
เดี๋ยวนะสี่อันอยู่ไหนวะ
พี่ถูกมากเนี่ยเท่าไหร่บอกมาหน่อย
นี่ไงสี่อัน
อันนี้หอมมากมากจริง
สี่อันปูกดขึ้นจะได้ไหมสี่อัน
ๆสี่สี่
ขอโทษ
แต่ต้องบอก
สี่แพ็คสองร้อยฮะสี่แพ็คสองร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทไม่แพงนะผมบอก
แต่ แต่ถ้าหกแพ็คสองร้อยเก้าเก้า
อันนี้ทุกคนจริงๆ big size and very many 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 แปดสิบ
ไม่ผมบอก
แปดสิบ
ทำไมแผ่นมันใหญ่เนื่องจากเราเช็ดตัวน้องหมาน้องแมวมันต้องใช้แผ่นใหญ่ๆถูกแล้ว แล้วคือเนี่ยผมจะแกะให้ดูคือความแข็งแรงของแผ่นมันเนี่ย
one two three four
อันนี้แกยืดไม่ได้หรอกบอกเลยมันแข็งแรงมาก แกฉีกดิลองตั้งใจฉีกดิ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาททุกคน สิบแพ็คสิบแพ็ค
ที่บ้านก็เอาไปเช็ดบ้านได้นะ
เช็ดมือเช็ดอะไรได้หมด
กลิ่นมันหอมอ่ะ
กลิ่นหอมอ่อนๆย้ำอีกทีกลิ่นหอมอ่อนเนื่องจากเขาทำให้สำหรับหมาแมว
น้องแน็กแพ็คหกแพ็คหกอ่ะหกอะไรแค่สี่สิบเอ็ดบาท
ป่ะล่ะ
ฉีกไม่ออกจริง
ฉีกจริงเลยไม่ได้
แพ็คหกสี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้าหารหก
หารสิบสองหารสิบสอง
มากมากทุกคน
ต้องแข็งแรงถึงจะฉีกได้
สี่สิบเอ็ดบาท นี่ อันนี้แพ็คหก
ก็คือจาก
ใช่แพ็คหกอันละสี่สิบเอ็ดบาทเอง
สิบสิบเอ็ดบาท
อ๋อขอโทษแพ็คสิบสองแพ็คสิบสอง
언니 จริงๆถูกมากมากทุกคน ทิชชูเปียกสิบแพ็คเอ่อสิบแพ็คหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหกแพ็คสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท and เอ่อ저건 어떻게 했지? 아, 십, 십삼 팩, 십삼 팩 맞아요? 십삼 팩สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจริงๆถูกมากทุกคน
ใครชอบกลิ่นเลมอนเลือกสีเหลืองนะคะ ใครชอบกลิ่นอะโลเวล่าก็เลือกสีเขียวค่ะ หรือว่าก็แบบเป็นกลิ่นแบบหอมๆมีคาโมไมล์นะ สบาย
ราคาเต็มตลอด
อ่ะอ่ะยูอยากขายอะไรขาย
ๆนี่
อย่าทำหน้า เรียกกันนี่
ทุกคน 저는 지금
ขายอาหารเม็ดแมว
강아지 사료가 아 강아지 사료 말고 여기 가, 오늘은 고양이 강아지 사료는 없고 오늘 고양이 사료가 있고요.
วันนี้นะคะเรามีอาหารเม็ดของน้องแมวด้วยนะคะ
그리고 강아지 어, 간식이 진짜 많아요.
แล้วก็มีพวกขนมน้องหมาเยอะมากเลยค่ะวันนี้
가끔 이제 찰리랑 나가면은 찰리가 이렇게 이런 스틱을 하나씩 구매를 하거든요. 고양이 길고양이를 주려고.
ก็บางทีเวลาการมินออกไปข้างนอกกับพี่แน็กเนี้ยค่ะ ก็จะแวะไปซื้อพวกขนมแมวเลีย แล้วก็แวะให้พวกน้องแมวตอนจัด
아니 이거 진짜 간편하고 들고 다니기 좋고 그냥 가방에 들고 다니면서 아까 언니가 말하신 대로 그냥 고양이 좋아하시면 이렇게 하나씩 사주셔도 될 것 같아요.
ก็แบบใครแบบว่าใครที่ไม่ได้เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถซื้อแล้วพกติดกระเป๋าไว้ ไว้ให้น้องแมวน้องแมวจรจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบตามที่พี่แตงพี่แตงเคยบอกไว้เลยได้เลย
그리고 저는 그냥 강아지 강아지 간식을 정말 좋아하는데 간식이 진짜 다양해요.
แล้วก็วันนี้นะคะกามินอ่ะชอบพวกขนมหมามาก เพราะว่ากามินเลี้ยงหมาด้วย ก็เลยจะแบบวันนี้ค่อนข้างหลากหลายเลย
เขาบอกสีฟ้าหมดนี่คืออาหารถุงไหนครับ สีฟ้าหมด
เอ่อเอาสำรองขึ้นแล้วครับ
อ่าโอเครูปแบบไหนพี่แบบ
ดีมาก
แมวเลียหรือว่าอะไร
แมวอาหารแมว
อันนี้เหรอ
เอ็ม
ทำไมขายหมดเร็วอ่ะเพราะว่าถูกกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ร้อยแปดสิบเอ็ม
เอ่อมันมันเกี่ยวกับ
아, 아니 sold out เต็มนะคะทุกคน
แก้ให้เหรอ
Again, again, again.
เดี๋ยวเราสักแป๊บเรามาแกะให้ดูกัน แต่ว่าเดี๋ยวรอ
อันนี้อันนี้อาหารเม็ดเกรดพรีเมียมสำหรับแมวโปรตีนสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ไขมัน สิบสองเปอร์เซ็นต์อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุควบคุมปัญหาการคนคนแน่นเงางาม ซื้อเยอะๆนะคะทุกคนใจตังด้วยนะคะขอบคุณที่ซื้อนะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้ขายดีอันดับหนึ่งเพราะว่ามันทำให้ลดกลิ่นหมาแมวด้วยค่ะลดกลิ่นเขาเรียกอะไรมูลมันอะ
มูลของมันก็คือว่าต้องบอกว่าอาหารหมาแมวเนี่ย
เอ้า
อาหารหมาแมวเนี่ยเขาสามารถผลิตให้มันลดกลิ่นของมูลสัตว์ได้ด้วย มูลสัตว์ไม่ไหนคือทำให้ทำให้ อึของน้องหมาน้องแมวมันเป็นก้อน ไม่เละเลี่ยราดอันนี้คือเปิดพัดลมไล่กลิ่นอะไรอ่ะ
ใส่แซลมอนด้วยนะ
ใช่ไหม
ไม่เหม็นไม่เหม็นอันนี้ฝากปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแอร์มันออก
กินหมดแล้ว
ใครกินหมดอ่ะ แต่ไอตาลชอบมากไอตาลนี่คือเคี้ยวจะไม่ไหวเลยยังเคี้ยวอยู่หน้าประตูอะ
เป็นสิบแท่งกินหมดเลย
ตาลอ่ะ ตาลคือมันใกล้ตายแล้ว
ดูดิ
ต้องบอกว่าไอหมาชื่อตาลเนี่ยตอนนั้นนะคือบ้านเรากำลังถ่ายงานกันอยู่แล้วมันนอนลกเลือดมันแก่นอนอยู่ไอตรงที่ไอตรงระเบียงบ้านแยกสิบสองอ่ะ แล้วก็คือเรายังมองว่าขี้เลี้ยงเกินว่าไงก็ไม่รอดแล้วมันมันมามาทุกวันมานอน
ก็มาแยกนี้เลยเหรอ
ไม่ตามมาเนี่ยพี่ก็ให้ของมันกินไม่ตามมาได้ไงล่ะของกิน เออมันก็ขนเต็มตัวแล้วก็แข็งแรงขึ้นเยอะ ล่าสุดนึกว่ามันมองเท่งแล้วมันก็ยังไม่มองเท่งอีกเออแข็งแกร่งมาก
เหมือนเขาจะหยุดหายใจแต่ก็ยังหายใจอยู่
อืม
เหมือนตอนป้าแตงเต้นอ่ะ
อืม เออแต่ก็ยังเต้นต่อทั้งที่จะหยุดหายใจอยู่แล้ว
ใครแก่กว่า
ยังเต้นอยู่
ตาล
ป้าแตงแก่กว่าดิ
เอาเหรอ
อืมมาเรามาขายกันต่อก็คือว่าต้องบอกว่าวันนี้เรามามีแบบหลายแบบไอหมีไม่ต้องเข้าแล้วว่ามันกิน
เพื่อนๆเขารู้อยู่แล้ว
มันกินจน
ว่า
กินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้ว
ราคาเพื่อนๆซื้อประจำเขารู้อยู่แล้วว่าราคามันแบบเป็นยังไงแต่พอเขาไม่เห็นราคาเนี้ยดูดิเรายังไม่ได้ขายเลยยอดแบบ
อืมอืมอืม
เขาซื้อกันเยอะอะ
แต่คนที่ไม่
ลูกค้าใจดีมากครับ
ไม่เคย
เพราะว่าไลฟ์ของแน็กกับกามินเขาเดี๋ยวมี flash sale ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ ลดแล้วก็ลดไปอีกนะคะ
ราคาที่เห็นในตะกร้านี่คือราคาที่ลดแล้วนะถูกกว่าทั่วไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวจะมี flash sale ให้อีก
ค่ะ ราคา
รอแป๊บนึงครับ ขึ้นสามทุ่มสิบนาทีครับ
สามทุ่มสิบ
สามนาทีเพื่อนๆรอนะคะ
เตรียมกดตะกร้านะคะ
ขอจัดอาหารน้องแมวแล้วนะ
อืม
พอ flash sale มาปุ๊บก็กด
อาหารกระป๋องเนี่ยกินยากคนกินไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบมาครับ
이거 통조림 뭐라고 해요?
อาหารกระป๋อง
อาหารกระป๋องอาหารกระป๋อง one.
สำหรับหมาที่ไม่มีฟันนะคะ
พี่เบส
로차 different
ช่วงเวลาไหนต้องขายอะไรบอก
로차 is
ครับ
비 아니 beef beef.
มีหลายรสชาติเลยนะคะ
아 이것도 beef인데 잠깐만. 어, 아, I think 아 치킨. 아니 vegetable. 이 치킨. 근데 but beef, beef, beef. Or beef 아니 비비큐 치킨.
ใช่มี chicken แล้วก็มีเนื้อและผักนะคะ
Pet Eight 많은 관심 가져주세요.
เขาบอกว่าวันนี้วันนี้
กันด้วยนะคะ
อะไรนะฮะ
ช่วยติดตามเพจเอกันด้วยนะคะ
Pet Eight.
ก็คือเขาบอกว่าวันนี้สีสันไม่ปวดตาดีนะครับ เพราะหลังๆมาติมกันแบบว่าสีสันสดใส
มาแล้วจ้า
อันนี้
เอาถาดมาให้เท
อันนี้ดูดูดูสีที่แกทาดิหลุดหมดแล้วเนี่ย
ไอ้
ใครทา
ไอเบสไอเบสไอเบสทำหลุด
อุ้ยเบส
อ๋อวันเมื่อวาน
ติดแล้วใครปีนไป
เมื่อวานติดปาก
ใครปีนขึ้นไป
아 그래요?
มีนี่นี่ไปทำฉาก
มีอะไรก็โทษอาลีค่ะเพราะว่าอาลีอาลีจัดใหญ่
เดี๋ยวให้ลิปปีนขึ้นไปทา
เอ
เพื่อนๆบอกสั่งแล้วทั้งหมาแมวขอบพระคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าแม่ค้าเราชอบอะไรสุดถามมาหน่อยวันนี้
그리고 오늘 제일 마음에 드는
เอากินนี่ตุน
다, 다 마음에 들어요. 일단은 이, 이 스틱형, 이 스틱형, 이, 이거 진짜 마음에 들고요. 이거 스틱형 정말 진짜 간편해서 좋고, 그리고 저는 일단 물티슈, wet tissue를 진짜 좋아해요. 예전에도 제가 한번 그냥 사람 물티슈 썼을 때 얘기한 적 있는데 저는 wet tissue를 좋아하고 전용 그 물티슈를 이제 그 화, 애, 애기들 오물 같은 거 전용으로 항상 뭐 뿌리고 물티슈로 닦는데 이거는 그 전용으로 나와서 반려동물 전용으로 나왔기 때문에 안심하고 쓰시면 될 것 같고
กามินชอบทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือชอบที่สุดน่าจะเป็นตัวขนมแมวเลียเพราะว่าพกพาสะดวกค่ะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัวทิชชู่เปียกค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยกามินก็จะใช้เป็นทิชชู่เปียกของคนแล้วก็ฉีดน้ำยาเอาค่ะ แต่อันนี้ก็คือใช้สำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะได้เลย
ไม่มีสารเคมีด้วยนะคะ ไม่มีสารตกค้างกับน้องหมานะคะ
아, 그때 그때 가, 강아지 사료 먹었던 거 생각나요. 처음에 초반에.
อันนี้ทำเอาคิดถึงที่เคยกินอาหารหมาไปตอนนั้นเลย
จำได้เลยอ่ะจำได้น้องกับอาหารแมวค่ะ
อันนี้รสอะไรเอ่ย lamb and tuna แล้วก็ข้าวนะคะ
lamb
Tuna rice.
Tuna rice lamb คือ
สวย
ใช่ไหม
lamb คือแกะใช่ไหม
ดูประตูนประตูนบอกหลีกทางเพราะว่าประตูนกลัวคนดูกลัว
คนดูกลัวค่ะ
ไหนใครใครชมประตูนสวยให้กำลังใจหน่อยค่ะ
สวยค่ะ
บอกประตูนสวยเหมือนคุณยายวรนาถ
แต่เซลล์มาแล้วครับ
อุ้ย flash sale มาแล้ว
ไปเซลมานี่ขายอะไรครับ
ให้ใช้สวยมาก
อ่ะตอนนี้ปล่อยให้เพื่อนๆรีบ F สวยก่อนนะ
มามา
อาหารแมวเลียขายดีสุดครับอาหารอาหาร
มาผมขออนุญาตบอกทีนึงวันนี้อาหารแมวเลียมาเรามา ผมจะบอกให้ก่อนว่าเจ้านี้นะครับ คือถุงอ่ะมันใหญ่กว่าเจ้าอื่นด้วยนะและใหญ่กว่าหลายๆเจ้าพูดผิดคือต้องบอกว่าแมวเลียทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นควันอะไรวะ
ราคาผิดปะเนี่ยสิบสองอันร้อยแปดสิบเองอะราคาผิดปะ
ระวังผิดอันเดี๋ยวร้านนี่เลยนะ ต้องบอกกันว่าอาหารแมวเลียบางที่เนี่ย ชิ้นมันจะแค่ประมาณนี้ แต่ต้องบอกว่าอันนี้คือยาวอย่างนี้เลยเปรียบเทียบกับอะไรดี
เปียกอะ
โทรศัพท์อันใหญ่แล้วกัน คือคือมันมันมันเยอะ แล้วก็บอกว่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าขายเท่าไหร่ ขอขอย้ำอีกทีแบบไวๆหน่อยเจเปิ้ลอันนี้ตกกระปุกละเท่าไหร่
อันเนี้ยตกกระปุกละร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่า flash sale มันจะลงไปอีก มันจะเหลืออะไรแค่สี่บาทสามบาทสี่บาทอะค่ะ
อืม
ซึ่งมันห่อใหญ่นะน้องแน็ก
ใหญ่ที่ที่ผมบอกอยู่ว่ามันห่อใหญ่
เพราะปกติเราจะเห็นมันห่อเล็กๆ
อ่ามันมันจะมันจะสั้นกว่านี้หน่อยนึง ก็คืออาหารแมวเลียพกพาง่ายแล้วก็พกพาสะดวกแล้วก็ให้น้องหมาน้องแมวที่ไหนก็ชอบ ไม่ได้น้องแมวชอบอย่างเดียวน้องหมาก็กินได้นะครับผม
แล้วก็มีทำจาก lobster แล้วก็แซลมอน
아니 ทุกคน one pack สามสิบหกซอง one pack สามสิบหกซองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถูกมากๆจริงๆสามสิบหกซอง 아, 삼십육 송, 송 맞아요? 삼십육, 삼십육 안? 삼십육 송?
ซองสุดเทลอันสุด
โอ้โห เพื่อนๆกดเลยนะคะ ตอนนี้ flash sale ลดทุกอย่างเลย
อ่ะตอนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ว่าลดราคา
ใช่ครับได้ครับสิบเปอร์เซ็นต์ถูกแล้วครับ
เยอะมากนะครับ ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
สิบเปอร์เซ็นต์จาก
สิบ
ไม่ไม่แต่ว่าอะไรชุดเนี่ยหกสิบสองห่อมันร้อยแปดสิบนะถูกแล้วใช่ปะ
ใช่ป่ะเช็คดีๆเดี๋ยวคนกดไปปุ๊บต้องนะนี่
เออ มันเท่ากันหมดอะไรนะสี่หกสิบสองอะเช็คดีๆ
มันถูกไปเหรอหรือว่าอะไร
มันเนี่ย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 
นี่ไงมันลดเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สี่ก็ร้อยแปดสิบหกก็ร้อยแปดสิบสองก็ร้อยแปดสิบมันแปดไง
อ่าอ่าผมว่าน่าจะน่าจะผิดไม่งั้นคือ
ร้อยแปดสิบหมดเลยเบล
ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวคนกดกันรัวตายพอดีเลย
ใช่เดี๋ยวคนกดแล้ว cancel ไม่ได้นะ
อืมอืมอืมมีอิ่มไปแล้วนะครับต้องบอกว่าอ่ะวันนี้มาอยากทราบอีกนิดนึงเผื่อว่าผมอยากรู้ว่ามีเพื่อนๆเนี่ยใช้ของยี่ห้อนั้นเนี้ยกันจริงประมาณเท่าไหร่แต่เห็นหลายคนก็พิมพ์มาอยู่นะครับว่าปกติเนี่ยใช้อาหารน้องแมว
เบลผิดทุกอย่างเลยอะ
แมว
สามถุงค่าอันนี้ก็ผิด
อ่าเดี๋ยวแก้ราคาอ่าเดี๋ยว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 ขอแก้อะไรกันนิดนึงให้ป้าแตงชวนคุยเรื่อง
แก้อยู่กำลังแก้อยู่
อ่ะ
วัยเมื่อหกสิบปีแล้วก่อนไหม
가격을 차상해야 돼 가지고 가격 가격을 잘못
เออ
อ้าว
해가지고
아, 아, 오케이, 오케이, 오케이.
빨간
ทุกคน 어, 종류가 진짜 많으니까 한번 이렇게 훑어봐, 훑어봐 주세요. 그리고 가격도 정말 좋아요.
ก็วันนี้เรามีสินค้าหลากหลายรายการมากนะคะ ก็แบบอยากให้ทุกคนลองเลื่อนเลื่อนดูว่ามีสินค้าไหนที่ถูกใจไหม แล้วก็วันนี้ราคาถูกมากๆด้วยค่ะ
รสชาติ many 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 รสชาติอันนี้เปเปโร야.
อ่าราคาถูกมาละ
เปเปเปโร เปเปโร코리아 카논.
อันนี้ อันนี้เหมือนขนม
แป๊ะแป๊ะโรนี่คือป๊อกกี้
นานาชาติ
ป๊อก
อ๋อป
อ๋อ
แปะแปะโลใช่
ไปจริงเห
Yes, เปเปโร
เออใช่
รอคะอ๋อ
ขนมแห้งเปเปโร
ก็คือขนมน้องหมาน้องแมวนะคะเออสำหรับคนที่ไม่เคยลองยี่ห้อนี้ก็อยากให้ลองนะคะ
แปะแปะโล
วันนี้ราคาพิเศษนะคะ ลองซื้อไปให้น้องแหมเอ้ยน้องแหม น้องแหม
바르도 잘 못해 가지 고
กับน้องแมวเราลองได้ทุกคนค่ะ
막 그 강 아지랑 고 양이 발 음을
อันนี้ห่อละประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะที่น้องกามินถือเป็นเนื้อผสมนมมีรสเนื้อรสนมรสไก่รสผักนะคะแต่จะบอกว่าคุ้มสุดอะก็คือเป็นเซตอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือ
เพราะมันได้สิบอันแค่พันสี่เองตอนเนี้ย
อ๋อ โอ้พันหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
ถูกมาก
ใช่
คุ้มมากๆนะคะ
เพราะถ้าเป็นห่อแยกก็ห่อละสองร้อยกว่าบาทใช่
สองร้อยกว่าบาทแล้วเออวันนี้ก็คือ flash sale ราคาพิเศษมาให้ทุกคนโดยเฉพาะเลยนะคะ
อันนี้ทุกคนเพจ A Tasty Dog Soft Stick แบบนิ่มผลิตจากสัตว์ในไก่เต็มชิ้นส่วนผสมเป็น
เออ
Human Grade Stick สุนิ่มจึงทำให้สุนัขทานง่ายง่าย맞아요?
ง่ายง่าย
ง่ายสุนัขทานง่ายและย่อยง่ายง่ายง่าย
ง่าย
ย่อยง่าย
ง่าย 아 발음 잘 안 돼.
เอ
ง่าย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 นี่รสชาติ
ง่าย
many นี่อ่ะ and
ต้อง กินแล้ว
mix and นมนมนม
เนนม
นม and อันนี้고기 고기
เนื้อ
ปลาแอบกินอาหารหมาแล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
กินเยอะๆนะลูกเอากินเยอะๆเลย
เออ
물티슈 지금 수정 됐어요.
ค่ะ ไหนอันนี้ นี่ แต่ว่าอันเนี้ยน่าซื้อนะคะทุกคน อันนี้
อันนี้ทุ่งมากๆจริง
หมาหมากินได้ไหมคะ ขนมแมวเลียหมากินได้ไหมคะ
ได้ได้
เออหมาก็กินได้นะคะ
One pack สามสิบหกซองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาททุกคนถูกมากมาก
ถึงจะเป็น
มีสามรส
ถึงหน้าจะเป็นน้องแมวแต่ว่าน้องหมาก็กินได้นะคะ ทุกคนค่ะ
Now many sale time ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะ
ค่ะ กดตะกร้าเลยนะคะ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้นะคะ
야
เอ
แตงชวนคุย
이것도 있어요. 이거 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 초콜릿 아니었어요?
คือวันนี้นะ
ทำไมเมื่อเช้ากินอะไรกินข้าวอะไรมา
오늘 아침에 뭐 드셨는지
어, nothing 오늘 안 먹었어요.
วันนี้ตอนเช้าไม่ได้กินอะไร
อืม
ยังไงอะคะ
왜 안 드시냐고
어, 입맛이 없었어요.
พอดีไม่ค่อยอยากกินรู้สึกไม่ค่อยอยากกิน
야. 아까 주신 케밥 케밥 first eat.
กินมื้อแรกของวันนี้ก็คือเคบับ
아까
ให้เมื่อกี้
어, 어, 어. Yes. 아니 챙 아까 계속 그 뭐지?
แต่ว่า
지- 직원
สตาฟทุกคน
챙겨주셨는데 제가 안 먹었어요.
เตรียมให้แต่ว่าการมินไม่กินเองค่ะ
야. 아니 이거 이거 이거는 뭐예요? 아, 양 양. 아, 오케이 오케이.
เออทุกคนจะเล่าเมื่อกี้นะคะป้าแตงแต่งตัวแต่งหน้าใช่ไหมแล้วน้องกามินเดินเข้าห้องมา เข้าห้องมาเสร็จหัวเราะ <laughs> อุ๊บ sorry sorry sorry
오늘 방에 들어갔다가 그렇게 좀 마주쳤다고
아, 아 인사를 해야 되는데 언니가 이미 분장한 상태여가지고
ก็คือจริงๆต้องสวัสดีทักทายป้าแตงแต่ว่าเจอตกใจอะไรเงี้ย
아, 저도 웃으면 안 되는데
ก็แบบจริงๆเขาก็ไม่ควรจะหัวเราะแต่ว่าหัวเราะไปแล้วอะไรเงี้ย
웃- 웃어서 Sorry จริง
แต่แต่ทำไมรู้ไหม
ทำไม
กามินชมตัวน่ารัก
คือปกติกับคิดว่าตูนไม่น่ารักแต่แต่วันเนี้ยป้าตูนสวยมาก
น่ารักจริงๆ 가민 จริงๆ
ตูน
respect.
วันนี้ป้าตูนสวยไหม
I sexy, very sexy. Now lip color very ปักสวย
นี่คือ
hair very sexy.
ค่ะ
And uh, dress very sexy.
Yeah.
지금 자세도 굉장히 섹시해요.
แล้วก็ท่าโพสก็เซ็กซี่ด้วยนะคะตอนนี้
ดู
อ่ะไหน เรามายืนเรียงกันมาอ่ะน้องกามินอยู่กลางอ่ะตูน
분명히 제 옷을 입혀주셨었는데 굉장히 빠르게 분장을 하셨어요.
แบบพี่ตูนเขาช่วยแต่งตัวให้กามินด้วยแต่ว่าก็แบบแต่งของตัวเองได้เร็ว
Yeah, best, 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 best.
costume ประจำกอง
อยากจะเล่าแบบว่า เวลามีงานอะไรใช่ปะเนี่ยถ้าไปเนี่ย อ่ะ น้องกามินแน็กแล้วก็สีป้า
สีป้า
ตูนจะเป็นคนแต่งตัวคนสุดท้ายสุด
ใช่
แต่งให้คนอื่นก่อน
เมื่อเมื่อวานแต่งหน้ากี่นาที
เพราะอะไรเพราะไปเดินซื้อขนมไอ้อะไรนะซาลาเปาอยู่
เออ
แอนนี่แต่งหน้าให้ห้านาที
아
แล้วก็เดินออกมาเลยค่ะ คือคือความโชคดีก็คือแบบ
เพราะว่าสวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว ก็เลยใช้เวลาแต่งหน้าแค่ห้านาทีก็เลยออกออกงานได้เลยค่ะ
เป็นไงล่ะ
ผมตอนแรกแบบเอ๊ะม้วนดีไหมม้วนดีไหมเอ้ยไม่ต้อง
Really,
มัดออกมาเลยค่ะ
really สวย 근데 진짜 저 그 뭐지 다 자매 자매고 형제신데 닮긴 닮았는데 다 다르게 생기셨어요.
แต่แบบเป็นพี่น้องกันหมดแต่ว่ามันมันมีส่วนคล้ายนะคะ แต่ทุกคนคือแบบหน้าตาไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
แปลกเหมือนกันทุกคนใช่ไหมคะ
그리고 제, 제일 예쁜 사람이 누군지 또 지목해달라고 하셨어요.
어, 그걸 어떻게 써?
อันนี้เลือกไม่ถูก
ข้างในอยากกามินกลัวกามินกลัว
กามินกลัว
오호 이거 얘기 얘기 잘해야 되는 거죠?
อันนี้ต้องแบบว่าเลือกดีๆใช่ไหม
근데 유전자는 속일 수 없는 것 같아요. 진짜 다 이쁘세요.
แต่แบบว่าคือพันธุกรรมดีมากจริงๆทุกคนคือสวยมากจริง
จริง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  good 유전자
ๆพันธุกรรม
พันธุกรรม จริงจริง good พันธุกรรม
Genetic
그리고 다 다 얼굴형들이 이뻐요.
แล้วก็ทุกคนคือโครงหน้าสวยทุกคนเลย
ใช่
그리고 몸이 이뻐요.
แล้วก็แบบรูปร่างดีมาก
น้องกามินอยากกินอะไรคะ
아, 아,
กามินอยากกินอะไรดีคะ
칭찬해서.
อ่าขนมแมวเลียที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันเนี้ยเขาไม่ใส่เกลือสูตรไม่เค็มนะคะ กินแล้วน้องแมวจะได้ไม่ไม่มีผลกระทบกับตัวไต
ร่างกาย
ต้องลองชิมว่าเค็มไหม
อ่ะพี่เปิ้ลต้องลองชิม
จริงๆเพราะเขาบอกว่าให้แกะชิม
คนละห่อไหมล่ะคนละห่อกันไหมล่ะ
ผมบอกเลย
ไม่เพราะว่าลูกค้าการันตีบอกว่าชิมยังไงก็ไม่เค็ม
เจ๊เข้ามา เจ๊เข้ามากินห่อเลย
ขายก็ไปชิมดิ
มันดีต่อไตใช่ไหม
ชิมให้หน่อยไป
มันดีต่อไต
하나 둘 셋 넷 다 여
ไม่แล้วเขาไม่ใส่วัตถุกันเสียแล้วเขามีผสมน้ำมันปลาแซลมอนด้วยนะ
Maybe
อาหารหมาเนี่ยอาหารแมวเนี่ยแบบเม็ดแต่มันปกติ แต่แบบเปียกเนี่ยมัน
똑같아요. 저거.
ไม่เดี๋ยวเราให้เบสกินดีกว่าคราวที่เราเบส
ไอ้เบสอะไรเนี่ย
เบสยังติดใจอยู่เลยนะ
เจ๊ปูแกจะชิมสี่ซองให้ดูนะฮะ
เฮ้ย
ทุกคนที่ชิมยา
มันไม่
แพ็คสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถูกมากมากทุกคน
โอ้โหไม่เอาไม่เอา
หอมมาก
กินเลย
เหมือนขนมที่เรากินกันทุกวัน
ให้น้องป้าลองชิม
เจ๊ปูอย่ายอมค่ะนี่เจ๊ปูจัดไปให้เด็กมันดู
ฟ้าดินเป็นพยาน
ให้เด็กมันดู
ทำหน้าปกติเดี๋ยวช่องผมบิน กินแบบปกติอ่ะ
เป็นไงคะ
อร่อย
มันไม่เค็ม
มันไม่เค็ม
เอาอีกเจ๊ปู
เสียงสูงเลยนะ
มันผสมน้ำมันปลาแซลมอนด้วยนะแล้วก็ไม่ใส่วัตวัตถุกันเสีย
ทำไมเจ๊ปูนี่สวยคะ
แอบไปกินแอบไปกิน
<laughs>
กินไปเถอะมันก็แค่ผมบอกให้ยังไงมันก็อร่อยสู้อาหารคนไม่ได้เพราะว่าเขาทำมาเพื่อน้องหมาคือ การ การที่เขาทำมาให้น้องหมาคืออะไรรู้เปล่า หนึ่งปรุงรสอะไรเขาไม่ปรุงรสอะไรมากของมันต้องดีมาตั้งแต่แรกแล้วคือไม่ใส่เกลือไม่เพราะว่าหมาแมวเนี่ยมันเป็นไตง่าย
เป็นไตง่าย
มันเป็นโรคไตง่ายมันเป็นโรคอะไรพวกนี้ง่ายนะฮะ
อ้าวต่อไปป้าแตงป้าตึงป้าติ๊ง
อย่า เจปู หนูรู้ว่าเจปูแอบเอาติดไว้บนเพดาน
ใช่
อ่ามันคาวมันคาว
ไม่ใช่พอมันเข้าปุ๊บมันจะติดอยู่บนเพดาน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เจปูเดินหนีไปนะ
ป้า แป๊บนึงป้าติ๊งหนี
นี่
ร้อยกินไปแล้วอร่อย
ขนมร่วมสาบาน
เออ
แต่เนี่ย
ตอนนี้
นึกถึงตอนเด็กเลยอะ
เจ๊ขนมร่วมสาบานเจ๊กินแล้ว
ผมไม่สาบานคนหนึ่ง เดี๋ยวผมบอกให้เลยว่าอาหารเม็ด
ฉันไปสาบานตอนไหนเนี่ย
เรียนกินอาหารเม็ด
อาหารเม็ดจริงๆใครกินกับซีเรียลจริงมันได้ มันชอบกินมันนี่อยู่แล้ว
กามินชอบกินซีเรียล
แกไม่ชอบกินซีเรียล
ตอนนั้นเห็นกามินนั่งกินกับแน็กใหญ่เลยอะ
กามินชอบกินซีเรียลกินอันไหน อันนี้
ใช่กามินกินอาหารเม็ดนะ
เอาดี
จริงวันนั้นเห็น
น้องกามินน้องแน็กบอกว่า
จริงเหรอ
ให้ให้กามินกิน
กิน
อะไรยังไม่ได้บอกเลย
เชื่อไม่เชื่อดูเลย
Same same cereal
ซีเรียล
저요?
Cereal in the morning Cereal in the morning
제가 시리얼 정말 좋아하는데 제가 그때 한번 테스트 해봤잖아요.
네.
근데 그렇게, 그렇게 먹고 나서 속이 니글거려서 <laughs> 힘들어가지고 속이 아파가지고 아, 좀 두려워요.
กามินเป็นคนที่ชอบกินซีเรียลมากนะคะ แต่ว่าครั้งนั้นที่เคยลองกินอาหารหมาไปแล้วค่ะ มันเลี่ยนเลี่ยนๆไงก็ไม่รู้
มันซีเรียส
ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบว่าหลังจากนั้นก็ไม่กล้ากินอีกเลย
มัน ซีเรียส
กลัวกลัว
ไม่ควรกินอยู่แล้ว คืออาหารหมาแมวเราควรกินไปอาจจะที่แตกที่อะไรได้แต่บอกว่าเจ้าเนี้ยรสชาติอาหารหมา ดี ดีสุด
เขากินซะจนอยากลองชิมเลยเนี่ย
ดีสุด เจ้านี้คือดีสุด
อัน นี้จริง
เจ้านี้เป็นรสชาติที่คนกินเล่นได้
사람들도 간식처럼
ๆ 지금 계속 먹고 있는 거예요?
자기가 계속
รสชาติอันนี้คือคนกินเล่นได้ ถ้าคุณใส่กับนมช็อกโกแลตหรืออะไรผมบอกให้เลยว่าเจ้านี้
มันเป็นขนมร่วมสาบาน
เป็นรสชาติที่
ฉันเป็นสาบานตอนไหนเนี่ย เมื่อกี้ชิมแล้วว่าแต่งขนมร่วมสาบาน
ทุกคนตอนเด็กอ่ะ น้องแน็กอ่ะ
อืม
ได้นำสิ่งนี้ใส่จานออกไปกินกับเพื่อนตรงข้ามบ้านสองคน
บอกก่อน
น้องเบล
บอกก่อนว่าตอนเด็ก ผมไม่เหมือนคนปกติ เพราะว่า
ก็ยังไม่ปกติ
เออ ตอนเด็กผมกินอาหารหมาเป็นขนมเล่นนะครับ เทียบกันกับคนอื่นไม่ได้
Why ไอ้แน็กไอ้แน็กแกจำได้ปะ
ทำไม
ตอนเด็กเรากินอะไรร่วมสาบานกันอะใส่กล่อง
ไม่มี
ไม่ได้
ไม่มี
พูดเล่น
อันนั้นต้องเก็บไว้เล่าทีหลัง
แต่บอกว่า
ครอบครัวนี้ดูไม่ปกติ
ความลับมันความลับ
ดูไม่ปกติ
มันคือความลับ
ไม่ไม่อาหารหมาแมวเนี่ยหลายคนชิมเล่นให้ก่อนน้องหมาน้องแมวเพราะอยากชิมว่ามันแต่จะบอกให้ว่าการการเค็มของมันเนี่ยบางทีมันเปรียบเทียบไม่ได้นะครับผม ไม่จะบอกให้ว่าเจ้านี้คือเป็นอาหารหมาที่กินเล่นคนกินเล่นได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือกินเล่นแล้วรสชาติไม่แปลกเกินไป
ใช่ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
สิ่งแรกที่สัมผัสคือไม่เค็ม
คือถ้าไม่มีอะไรกินกินเนี่ยทั้งวัน
ไม่แล้วรอบที่แล้วเหมือนกินมันแข็งมากแต่อันเนี้ยมันคือ
มีความกรุบกรอบ
มีความ crispy
어, 맞아요.
Crispy
กรุบกรอบ
Crispy? 잠깐만 잠깐만 crispy라고 하니까 또 먹어봐야겠다.
พอบอกว่ากรอบอะไรต้องชิมอะไรเงี้ยค่ะ
ทุกคน
아 이거 맛있다.
ว่า
แต่อร่อยค่ะอร่อย
그것보다는 맛있어요.
นี่คือ
อร่อยกว่าคราวที่แล้วนะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่เราอย่าพูดว่าอร่อยกว่าอะไร แต่บอกว่าเจ้านี้เป็นเจ้าที่ผมบอกให้ว่าเป็นเป็นอาหารเป็นอาหารหมาที่กินกินคนกินเล่นได้จริง
약간 두유 향도 나.
เพราะถ้าผมจะบอกให้
เหมือนเต้าหู้อะไรอย่างงี้ด้วย
ถ้าใครไม่รู้เรื่องแล้วเอาไปใส่ในถ้วยแล้วไปอยู่ในที่ทำงานดีๆ แล้วบอกว่ามันเป็นขนมที่ว่าขบเคี้ยวคนกินคนกินจะบอกว่าอะไรรู้ว่า
ว่า
ทำไมขนมเจ้านี้ไม่ค่อยอร่อยแค่นั้นแต่ไม่ได้รู้ว่าเป็นอาหารหมา
ถูกดู
ผมพูดแค่นี้เลย
แล้วใครมันจะเอาไปใส่เนาะ
อาจจะมีก็ได้
ตอน
안심 안심 안심.
แต่ผมไม่ไม่กินอาหารเป็ดอาหารเปียกไม่อร่อยอาหารเปียกหมาแมวไม่อร่อย
เฮ้ย โอ๊ย เสียงนี้คือเสียงของ
ของอะไรอ่ะ
flash sale ไหมคะ
ของคอมพิวเตอร์ดิ
flash sale หรือเปล่า
เออ
ใช่
ต้องถาม flash sale นะคะทุกคนค่ะ รีบกดรีบซื้อรีบจ่ายกันเลยนะคะ
เซลมาแล้วครับ
มาช่วงนี้ผมอยากถามเลยพอ flash sale แล้วเนี่ยไออาหารแมวเลียเนี่ยเหลืออันประมาณเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่แพงแล้วชิ้นมันใหญ่กว่าข้างนอกนะครับ
เออ
ร้อยเก้าสิบเก้าหรือร้อยเจ็ดสิบเก้า
เหลือร้อยเจ็ดสิบเก้าเหลืออันแท่งละประมาณสามบาทเอง
ว้าว
แท่งละสามบาทแองติดคอผมบอกเลยว่าไม่แพงนะฮะ
เออ
เพราะว่าอันนี้เป็นของดี
ค่ะ
ผมกล้ารับประกันคือเจ้านี้เป็นของที่หลายคนเนี่ยใช้ให้น้องหมาน้องแมวกินอยู่แล้วแล้วผมบอกให้ว่าหมาแมวกินง่ายมากนะครับอาหารแมวเลียเพราะว่ามันอร่อยสำหรับหมาแมว
แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันด้วย เออ
อืม
สี่บาทถ้าเอาสามห่อจะถูกมาก
แล้วก็ไอ้นี่วันนี้ทิชชู่ถูกไหมพอ flash sale แล้ว
เซลล์ครับเดี๋ยวพี่กดก่อนนะ
อะไรอะไรน่าสนใจบ้างผมจะได้อธิบายถูก
อะไร ถูกจัดไปเลย
เช็ดชู่ถูกสุดเช็ดชู่ถูกมากน้องแม็ก
ค่ะ คือใครที่เลี้ยงอยู่แล้วอ่ะ ซื้อตุนไว้
สองร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะด้วยหกห่อนะ
ยังไงน้องหมาแมว
ตกห่อละสี่สิบสี่บาท
เราก็ต้องใช้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าคนอื่นไม่เป็นไรแต่ผมไม่เป็นไรคือผมกินอาหารมาตั้งแต่เด็กแล้วคือข้อที่ได้มาจากมันคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
กระดูกกระดูกเราอ่ะแข็งแรงกว่าคนอื่น
เออ
ตอนเด็กคือผมกระดูก
แคลเซียมแคลเซียม
แข็งแรงกว่าเด็กคนอื่นมากเพราะเรากินอาหารหมาเป็นของประจำประจำวัน
ได้แคลเซียมมาเยอะ
เพื่อนตรงข้ามบ้านก็น่าจะแข็งแรงเหมือนกันนะเพราะชอบเอาไปแบ่ง
ก็ดูอ่ะอ่ะ
สิบสองนะคะ
ไปถามหมอฟันฟันน้ำนมผมหลุดอายุเท่าไหร่หลายคนน่าจะรู้ ฟันน้ำนมผม ยี่สิบ ยังไม่หลุดเลยนะครับ ข้อไม่ได้มีข้อดีข้อเสียกระดูกกระดูกผิดปกติฮะ
ต้องไปถอน
ทุกคน now ทิชชูเปียหกแพ็คสองร้อย
คือกระดูกกระดูกอะไรมันผิดปกติหมดเลย
สี่สิบเก้า บาท
ต้องไปถอนออกจริงๆและไอ้ฟันซี่นั้น
เออ
one two three four five six สองร้อยสี่สิบเก้าบาท
ผมยังไปหาหมอฟันล่าสุดตอนอายุเท่าไหร่ยี่สิบเก้าหรือสามสามสิบที่ว่า
ที่เจมาดู
ฟันน้ำนมผมยังไม่ขึ้นเลย ผมจะบอกให้สามสิบฟันน้ำนมเพิ่งขึ้น ก็เลยต้องมาถอนในไอ้ไอ้ไอ้ฟันแท้เพิ่งขึ้นเลยถอนฟันน้ำนม